แม่ดวงหมด แม่มันออก
คือโรยแป้งแล้วมันก็จะหนีแป้ง
ต้องมันสาดไงก่อน
โรยไล่คือไล่ตัว ที่แข็งแรง
ไล่ให้มันออกซุมนี้โตให้มันตายเลย คันบ่เฮ็ดจั่งซี้เราก็บ่ได้
อ๋อ
แต่ว่ามันก็แดดอะเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันโอ้แต่ว่าก็ ไปป่าพุ่นดอก
เล่าให้ฟังหน่อยครับช่วงนี้ที่สอยไข่มดแดงรายได้พี่วันประมาณเท่าไหร่ครับ
มื้อละ1,000 กว่าบาทจ้า
ต่อวันน่ะเหรอครับ
จ้า
วันละพันนิดๆอ๋อแล้วพี่สอยช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนครับที่
จ้า เดือนมีนาถึงเมษาจ้า
ใช้เวลาประมาณหากได้ก็ประมาณ2 เดือนเนาะ
จ้า2 เดือน
แล้วขายเอาไปขายคือไปขายยังไงอะครับ
กับบางมื้อกับโอ้นู่นนี่บ่ไปนั่งตลาดนัดย่านโควิดนู่นนี่ถีบจักรยานขายนำบ้านขายนำบ้านคน
ก็ขายยังไงครับ
ขายถุงเฮ็ดถุงละ100
ทำเป็นถุงถุงละ100
จ้าถุงละ2 ขีดกว่า
ถุงละประมาณ2 ขีดแต่ถุงละ 100
จ้า จ้าแต่ว่ากันเป็นโลกะโลละ400ละ
อ๋อถ้าซื้อยกโลก็คือโลละ400
จ้าแบบว่า แค่ลูกค้านะอยากให้ลูกค้าเขากินแบบเศรษฐกิจจั่งซี้มันอันนั้นนะมันบ่ค่อยมีเงินเนี่ยทำก็เลย
อ๋อ
เฮ็ดถุงละ100เฮ็ดสิละหลายแหน่
อ๋อก็คือก็อยากให้ได้กินทุกคนใครอยากกินก็มีกำลังซื้อเนาะ
จ้า จ้า
ไม่แพงมาก
จ้า
แต่มันจะ
เงินมันก็หายากเนาะ
โอ้แต่มันก็ลำบากเนาะหากว่าจะได้แต่ละลังสอย
ก็ลำบากอยู่แต่เราก็
ลำบาก
เงินก็หายากก็ธรรมดาล่ะ
ครับอ๋อ
เดี๋ยวนี้บ่ตายเขาปล่อยไว้เนี่ยกันไว้แดดจั่งซี้ตายเลย
อ๋อ เราก็คือ
ถ้ามันตายปีหน้าเราก็บ่ได้มาหากินอีก
ครับ
แต่เราก็เอาไหม มื้อนี้เขาสั่งเด้ลูกค้าสั่งล่วงหน้าไว้เลย
อ๋อ อ๋อแม่ค้ามาตัดราคา
ตรงไหนก็หากัน เดี๋ยวนี้
ได้
กันปล่อยจั่งซี้มันค่อยบ่ตายเด้แม่มันปีหน้าเขาอึดตังค์เศรษฐกิจจั่งซี้บ่ล่ะเขาก็ต้องเอาลูกค้า
อ่า
เศรษฐกิจจั่งซี้เขาก็ต้องเอาลูกค้า
แล้วก็
แล้วถ้าเขาคิดได้ล่ะ แต่เขาก็ได้ เลี้ยงมัน โลละ2-3 โลละ2ค่ะ
อืม
เราก็ได้ตังค์เนี่ยแหละกันเราเห็นจั่งซี้
เห็นแล้วสงสาร
เนี่ยมันประหยัดน้ำมันออกกำลังกายพร้อมไป ที่เขาไปเสีย
อันนี้คือเราปล่อยให้มันออกไปทำรังใหม่สร้างรังใหม่ เราไม่ได้ฆ่ามัน